สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพทปล่อยโฮหลังศาลเพิ่มโทษคุกเบนซ์สามสิบหกปีแปดเดือนรับไม่รู้จะบอกลูกยังไงจากกรณีที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีฟอกเงินยาเสพติดของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งนักแข่งรถชื่อดังและอดีตภรรยานักแสดงสาวแพท ณปภาตันตระกูลแก้เพิ่มโทษจำคุกจากศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดให้จำคุกเบนซ์เรซซิ่งเป็นเวลาแปดปีฐานร่วมกันฟอกเงินมาเป็นลงโทษจำคุกรวมสามสิบหกปีแปดเดือนแต่ด้วยมารดาของเบนซ์เตรียมเอกสารและหลักทรัพย์ไม่เรียบร้อยจึงทำให้ไม่ได้รับการประกันตัวทำให้เบนซ์ต้องถูกนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพล่าสุดอดีตภรรยาแพท ณปภาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวผ่านวันบันเทิงว่าเธอรู้สึกจุกที่หัวใจและร้องไห้หนักมากเมื่อทราบคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์โดยช่วงนั้นมีความคิดหลายๆอย่างเกิดขึ้นเต็มไปหมดทั้งเกี่ยวกับเบนซ์แพทและลูกชายน้องเรซซิ่งเพราะเธอสงสารพี่เบนซ์มากที่สุดและรองลงมาคือลูกชายในขณะที่แพทร้องไห้หนักมากแต่เบนซ์กลับเข้มแข็งมากบอกให้ทำหน้าที่แม่ของลูกให้ดีที่สุดเหมือนเดิมและไม่ต้องห่วงเขาซึ่งความจริงแล้วเบนซ์เตรียมใจในระดับหนึ่งหากติดคุกแปดปียืนตามศาลชั้นต้นก็จะยอมติดคุกเลยโดยที่ไม่ต้องประกันตัวแต่คำพิพากษากลับพลิกไปค่อนข้างเยอะกลายเป็นสามสิบหกปีแปดเดือนทั้งเบนซ์แพทรวมถึงครอบครัวของเบนซ์ไม่ได้เตรียมใจแต่เบนซ์กลับบอกว่าไม่ต้องประกันตัวแล้วในขณะที่ครอบครัวของเบนซ์อยากให้สู้ต่ออีกศาลส่วนเรื่องลูกชายน้องเรซซิ่งนั้นแพทยอมรับว่ากังวลมากและยังทำใจไม่ได้ว่าจะบอกลูกชายยังไงแล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนคงต้องหาวันปรึกษากับเบนซ์อีกทีว่าเขาอยากให้ลูกรับรู้ในแบบไหนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ